สบายดีเบิดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุชมณีเด้อ มื้อนี้นุชมณีก็ได้พาทุกคนมาไหว้พระเนาะ อยู่วัดถ้ำกลองเพลเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้นุชมณีก็ได้อยู่ที่ทางหน้า อ่า พิพิธภัณฑ์ อ่า หลวงปู่ขาวนั่นเองเนาะทุกคน เห็นบ่ ก็สิเป็นเจดีย์เนาะทุกคน นี่ก็จะเขาเจ้าซ่อมแซมใหม่เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีช้าง ช้างสองตัวอยู่ทางหน้าเนาะ ทางขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศทางหน้าเด้อทุกคน ทางหน้าโบสถ์ ทางหน้าเจดีย์เพิ่น สวยงามหลาย บรรยากาศเนาะทุกคน ตอนนี้โควิดมาเพิ่นก็เลย อ่า ปิดทางหน้าเนาะ ซ่อมแซมใหม่เนาะ ทาสีทาหยังใหม่ พอเราขึ้นมาหม้องนี้เขาก็บอกให้ลอดอันใต้ช้างเนาะ ท้องช้างเนาะ มันสิมีบุญว่าซั้น <laughs> เพิ่นว่า นี่หอพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวนั่นเองเนาะ สวยงามหลาย ถึงแล้วเด้อทุกคน อันนี้ก็จะเป็นป้ายพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวนั่นเองนะทุกคน อัตโยเนาะ สร้างเสร็จสร้างแล้วเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเองเนาะนี่ เนาะตอนนี้เขาก็ยังกำลังซ่อมแซมอยู่เนาะ ยังบ่ทันแล้วเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าโควิดมาเนาะ เพิ่นก็เลยซ่อมแซมใหม่เนาะ ทาสีทาหยังใหม่ซี้นะทุกคน ก็เลย เป็นซี้เลย นี่ก็จะเป็นบริเวณทางหน้าของเจดีย์เพิ่นเนาะ เดี๋ยว nudmanee สิพาทุกคนเข้าไปทางในของอันเจ อ่า ของ อ่า พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคน ไป บริเวณทางหน้าเด้อ พอเข้ามา อั่น ทางในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวก็จะเห็นรูปวาดของเพิ่นเนาะ แล้วก็เพิ่นได้เขียนบันทึกไว้เนาะ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่ขาวเนาะ ก็จะมี อ่า ตู้บริจาคเฮ็ดบุญเด้อ เข้ามาทางในกะ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญก็สามารถเฮ็ดบุญได้เนาะ แล้วก็มาไหว้หลวงปู่ขาวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่ขาวนั่นเองเด้อ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องใช้ของสวยของหลวงปู่ขาวเนาะ ที่เพิ่นได้เก็บไว้ อ่า อยู่ทางในเนาะ บ่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าอันภาพวาดเนาะ หรือว่าจะเป็นรูปปั้นอิหยังต่างๆ เพิ่นก็ได้บันทึกเอาไว้อยู่ในภายในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวนั่นเองเนาะ ถ้าผู้ใดได้มามีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญเนาะ ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ขาวก็จะรู้ว่ามีหยังแหน่เนาะ แล้วก็จะมี อ่า ตู้บริจาคเฮ็ดบุญเนาะ มาไหว้บูชาจั่งซี้นะ ก็เข้ามาทางในก็จะสวยงามเนาะ ตอนนี้นุชมณีก็ได้มีโอกาสได้มานั่งอยู่ทางในพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศทางในเด้อ อ่า เดี๋ยวนี้นุชมณีก็ได้พาอันพี่น้องมาเบิ่งบ่อเลี้ยงปลาภายในวัดของหลวงปู่ขาวนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยว่าเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางย่างลงไปก็สวยงามขนาดเลย ยาวลงไป อ่า ในอันบ่อเลี้ยงปลาพู้นเลย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้เราก็ได้ย่างลงมาฮอดบ่อเลี้ยงปลาศาลาหลวงปู่ขาวอนัตโยแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเด้อ บ่อปลาของหลวงปู่ขาวเนาะ ก็จะภาพบรรยากาศดีหลาย เพราะว่า อ่า ติดกับภูเขาเลยเนาะ เบิ่งมีแต่ต้นไม้เขียวงามเลย แล้วก็มี อ่า น้ำเนาะ มีน้ำ มีปลา ภาพบรรยากาศสวยงามหลาย ก็จะมีทางย่างลงไปให้หัวอาหารปลาเลยทุกคน แบบว่า อ่า มีขัวอยู่ข้างล่างนำเนาะ หม้องที่ว่าให้อาหารปลาจั่งซี้น่ะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของบ่อปลาหลวงปู่ขาวนั่นเองเด้อพี่น้อง ที่ว่า nudmanee ได้พาทุกคนมาเบิ่งเนาะ อ่า รอบๆของบ่อปลาแล้วว่าเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวนี้เราก็สิขึ้นไปทางเทิงต่อไปเบิ่ง อ่า ถ้ำวัดกองเพลนั่นเองเนาะ มันเป็น อ่า พระลานหินแหละ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวตาม nudmanee มาเลยเด้อ ไป ขึ้นไปกันเลย ไปบ่ ตอนนี้นุชก็ได้อยู่ อ่า ต่อหน้าถ้ำเป็นโบสถ์เนาะ เป็น เป็นพระลานหินเด้อทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าเป็นแนวใดเนาะทางในเนาะ เพราะว่ามีพระอยู่ทางใน เขาเจ้าเว้าจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางในเลย ทางพุ้น อ่า ตรงพุ้นก็จะมีเนาะ มี อ่า มีพระอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในเลย เอาละ เป็นทางขึ้นเด้อทุกคนอันนี้ เป็นแบบนี้ ล้างมือ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศทางในเนาะของถ้ำวัดกองเพลนั่นเองเนาะทุกคนที่อ่ามื้อนี้เราได้มีโอกาสได้เข้ามาทางในเนาะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะว่าอ่าเป็นแนวใดเนาะแล้วก็มีกลองแล้วก็มีอ่ามีพระเนาะที่คนอุดรนับถือมาไหว้พระหม้องนี้เนาะภาพบรรยากาศทางในก็จะสวยงามแบบนี้เลยทุกคน
ลืมแม่เป๋าจั่งซี้
วัดถ้ำกลองเพลตัวนี้ตั้งอยู่ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเองเนาะ ซึ่งอยู่บ่ไกลบ่บ่ไกลจากตัวเมืองอุดรปานใดเนาะ ถ้าผู้ใดได้มีโอกาสได้มาฮอดมาถึงก็อ่าสามารถมาได้เนาะไปกลับได้สบายๆเลยเนาะ ถ้าผู้ใดอยู่ในตัวเมืองอุดรก็สามารถมาได้หรือว่าเป็นคนลาวเนาะ หรือว่าคนต่างชาติอิหยังต่างๆ ที่ว่าอยากมาเที่ยวมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานจั่งซี้ก็สามารถมาได้เด้อ ถ้าผู้ใดมีโอกาสเนาะ เพราะว่าวัดตัวนี้วัดถ้ำกลองเพลของหลวงปู่ขาวนี่มีความสวยงามหลายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำเนาะอยู่ทางในอ่าของวัดถ้ำกลองเพลนั่นเองเนาะ มีความสวยงามหลาย มีพื้นที่หลายกว่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่พู้นนะทุกคน กว้างขวางแล้วก็สวยงามหลายเนาะ ถ้ามาหม้องนี้ก็คือแบบบ่เสียเที่ยวเลย มีความงามหลายเนาะ ในมื้อนี้ nudmanee ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาอุบุญนำกันเนาะ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งก็อ่ามารับบุญนำ nudmanee เด้อ เพราะว่ามื้อนี้ nudmanee พาทุกคนมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะ ไผที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญหลายๆเนาะ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากทุกคนกดติดตาม nudmanee ได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ nudmanee เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ติดตามว่าอ่าคลิปหน้านุชสิพาทุกคนไปไสแล้วก็อยู่หม้องใดเนาะ ฝากแหน่เด้อ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ สบายดีเบิดทุกคนเลยเด้อ